เมื่อชีวิตหลังความตายมีปีศาจที่คอยตัดสินโทษให้แก่มนุษย์ที่ทำผิด ปีศาจนามว่าจัสติเซียได้ประมาทละเลยและทำโทษมนุษย์โดยที่ไม่ได้สอบถามความเป็นจริง จึงทำให้มีการตัดสินโทษที่ผิด นั่นจึงทำให้ปีศาจตนนี้ถูกทำโทษส่งมายังโลกมนุษย์ และมีภารกิจที่ต้องฆ่ามนุษย์ที่ก่อความผิดฆ่าคนด้วยกันเอง เป็นจำนวน 10 คนภายใน 1 ปี และต้องห้ามมีความรู้สึกรักใคร่ให้กับมนุษย์ ไม่เช่นนั้นเธอก็จะตาย และเรื่องราวจะเป็นอย่างไรต่อไป
Vai all'inferno.
อยากให้คุณได้ไปลองดู
지옥으로.
The Judge From Hell ซีรีส์แนวแฟนตาซีสืบสวนสอบสวน ที่จะพาคุณไปพบกับการสืบไขคดีตามล่าหาฆาตกร คังพินนารับบทโดย Park Shin Hye ผู้พิพากษาที่โดนคนร้ายแทงจนเสียชีวิต ทำให้เธอต้องไปโลกหลังความตาย จัสติเซียปีศาจที่อยู่ณโลกหลังความตาย ได้ตัดสินโทษเธอโดยที่ไม่ดูให้ดีก่อน นั่นทำให้จัสติเซียต้องมาใช้ร่างของคังพินนา นั่นเท่ากับว่าร่างนี้นั้น ปีศาจจัสติเซียต้องมาอาศัยอยู่ โดยภารกิจที่เธอได้รับมอบหมายนั้นมันก็ยากซะเหลือเกิน ฮันดาออน รับบทโดย Kim Jae Young ตำรวจหนุ่มที่มีอดีตอันแสนเจ็บปวด เขาเป็นผู้รอดชีวิตคนเดียวในเหตุการณ์ฆาตกรรมฆ่ายกครัว อดีตยังคงหลอกหลอนเขาอยู่ คนร้ายยังจับกุมตัวไม่ได้ เขายังคงเสียใจจนถึงทุกวันนี้ และเมื่อเขามาเจอกับคังพินนา เธออาจจะช่วยหาคำตอบให้กับอดีตที่เขาฝังใจอยู่ ความรู้สึกหลังดู เป็นซีรีส์ที่เรียกได้ว่าถ้าสมัครดิสนีย์ก็คือคุ้มค่าเลย มันสนุกมาก เราสมัครมา 3 เดือนแล้วเพิ่งจะได้มาดูเรื่องนี้จริงๆจังๆ บอกเลยว่ามันเป็นหนังสืบสวนสอบสวนที่ผสมผสานแฟนตาซีออกมาได้อย่างกลมกล่อม พร้อมกับการลงโทษของนางเอกที่ออกแบบอย่างสร้างสรรค์ ดูแล้วถึงใจ รวมๆแล้วเป็นอีกหนึ่งซีรีส์ที่น่าดูณวินาทีนี้เลย ใครเป็นแฟนคลับน้องผัก เรื่องนี้บอกเลยว่าเราจะได้เห็นลุคแบบใหม่ที่หาดูได้ยาก มันจะมีความจิตๆ มันจะมีความปั่นๆ มันจะมีความตัวร้ายเบาๆ และเรื่องนี้ใส่ชุดสะบัดเลย เป็นผู้พิพากษาที่แต่งตัวสวยมากณเวลานี้ บอกเลยว่าห้ามพลาดเรื่องนี้ต้องไปดู หลังจากนี้เนี่ยจะเป็นการเปิดเผยเนื้อหาบางส่วน เป็นความรู้สึกหลังดูจบ EP ที่ 6 ไม่เหมาะสำหรับคนที่ยังไม่ได้ดูหากใครที่ยังไม่ได้ดูเนี่ยไปดูกันมาก่อนแล้วค่อยมาฟังคลิปนี้ต่อกัน งั้นเรามาเริ่มกันเลยดีกว่า ซีรีส์เนี่ยดำเนินเรื่องเป็นเหตุการณ์ จบคดีตรงนั้นเปิดต่อมาด้วยอีกคดีใหม่ แต่ละคดีเนี่ยทำให้เราเห็นความโหดของนางเอก นางเอกเนี่ยตัดสินคดีอย่างยุติธรรม แต่ก็ดันพลาดคดีของพระเอกที่คิดว่าพระเอกคือฆาตกร นั่นจึงทำให้คนที่นางเอกต้องฆ่าเพิ่มเยอะมากยิ่งขึ้น จาก 10 คนเป็น 20 คนภายใน 1 ปี ว่าง่ายๆเพิ่มมา 2 เท่า คือนางเอกต้องทำงานหนักมาก และที่หักมุมที่สุดตั้งแต่ดูมา 6 EP คือปีศาจผู้หญิงที่คอยเคียงข้างนางเอก ภารกิจที่แท้จริงของเธอคือการฆ่าปีศาจที่ได้มีความรู้สึกรักใคร่กับมนุษย์ ซึ่งบอกเลยว่าตัวละครนี้อันตรายสุดๆสำหรับนางเอก ผ่านมา 6 ตอนแล้ว ความสนุกของเรื่องนี้ยังไม่แผ่วเลย มันดูได้เรื่อยๆ หนังหยอดปมปัญหาของทั้งตัวอดีตของคังพินนาและปมอดีตฆาตกรตัวร้ายของบ้านพระเอกอยู่เรื่อยๆ มันทำให้ในระหว่างที่เขากำลังดำเนินเรื่องไปข้างหน้า เขาก็ยังกลับมาเล่าอดีตของตัวละคร ทำให้ทุกๆอย่างเป็นการวางปม และก็ค่อยๆแงะให้เราดูไปเรื่อยๆ เรื่องนี้สิ่งที่เราชอบที่สุดนั่นก็คือความแฟนตาซีที่ใส่ออกมา รู้สึกว่ามันแบบทำให้เรื่องนี้แตกต่างจากเรื่องอื่นๆ เขาดีไซน์การฆาตกรรมของนางเอกออกมาได้อย่างมีมิติ ไม่ได้สักแต่จะฆ่า แต่สามารถลงลึก ทำให้ตัวฆาตกรนั้นเจ็บลึกไม่ต่างกับเหยื่อที่พวกเขากระทำ คือมันเป็น feel ของหนังล้างแค้นเลยอ่ะ ส่วนตัวเรื่องนี้ทำออกมาได้ดีนะสำหรับเรา ปัจจุบันตอนนี้เนี่ยนางเอกมีอาการหัวใจเต้นถี่ๆคล้ายๆคนกำลังจะมีความรัก สำคัญเลยคือนางเอกเนี่ยเริ่มมีความเป็นมนุษย์มากยิ่งขึ้น เพราะอยู่ในร่างของมนุษย์ ตอนจบของเรื่องนี้เดาไม่ออกเลยว่าจะจบเศร้าหรือไม่หรือว่ายังไง แต่ใดๆเนี่ยคือเราได้กลิ่นความดราม่าเบาๆนะ ก็จะหากใครเนี่ยดูจนจบแล้ว ดูจนถึงตอนนี้แล้ว ดูจนถึง EP ที่ 6 แล้วก็สามารถพูดคุยบอกเล่าความรู้สึกให้เราฟังได้เลย สำหรับวันนี้ movietwotone ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย